สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์นะครับ สวัสดีครับ แป๊บนึงนะ สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับทุกคน วันนี้เก็บ 5 วินเหมือนเดิมนะครับ แต่หวังว่าคงไม่เป็นเหมือนเมื่อวานนะที่แบบ new update คงไม่เป็นแบบเมื่อวานนะครับที่ new update เอ้ยวันนี้เปิดเพลงไหมเปิดเพลงไหม <laughs> วันนี้ทำปกไลฟ์มาด้วยนะครับทำปกไลฟ์มาด้วย ยังไม่มีคนดูเลยนะ แต่ถ้าเป็น iPad ของผมไม่นับนะทุกคนไม่นับ เฮ้ย เดี๋ยวนี้ผมไลฟ์เป็นแนวนอนหรือแนวตั้งวะ แป๊บนึงนะ 47 วินาทีที่แล้ว ไลฟ์สด ไลฟ์สด อ่านแชทใน iPad นะครับทุกคน เอาเดี๋ยวเอาใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่ 1 นาทีแล้ว 1 นาทีแล้ว ทุกคนสวัสดีครับ เข้ามาดูไลฟ์กันหน่อยเซวันนี้เก็บ 5 วินนะครับ อันนี้ผมไม่ได้อยู่โลก 3 นะทุกคน เพราะว่าอันนี้มันเป็นอีเวนต์นะครับผม อีเวนต์ แค่กดไปที่อีเวนต์ตรงนี้ ตอนนี้ผมอยู่สปริงโวนะครับ สปริงโวหรือสปริงโลกนะครับผม เฮ้ยทุกคนเข้ามาดูไลฟ์ผมกันหน่อยดี เสียงมันอาจจะก้องนิดนึงนะครับอ่ะงั้นไม่รอละ ไม่รอคนดูละ วันนี้เอา 5 วินนะครับ อาจจะมีเสียงรบกวนหน่อยนะครับ ก็ไม่แปลกหรอกที่ทุกคนจะไม่ค่อยเข้ามาดูเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงเวลาเช้าไง ช่วงเวลาเช้า ผมว่าทุกคนน่าแบบคนที่เหลือน่าจะยังไม่ตื่น บางคนน่าจะยังไม่ตื่นนะครับ แต่ผมนี่ตื่นก่อน ตอนนี้มันเช้าด้วยไง แล้วผมยังไม่ได้ออกไปข้างนอกบ้านนะครับ มีเวลาไลฟ์เยอะ ตื่นสายจังก็น่าช่วงนี้เป็นช่วงปิดเทอมอ่ะ ก็ไม่แปลกหรอกที่ทุกคนจะตื่นสายนะครับผม อย่างผมเนี่ยมีงานนอกบ้านผมก็ต้องตื่นเช้าๆหน่อย ช่วงนี้อะนะ ปิดเทอมเออมีคนดู4คนแล้วสวัสดีครับ สวัสดีครับ เอ้ยมีคนดู3คน iPad ผมไม่นับนะ iPad ผมไม่นับ เพราะ iPad มันไม่ใช่ของผม สวัสดีคนดูทั้ง3คนที่เข้ามาด้วยนะครับ iPad ผมไม่นับนะ เพราะ iPad เป็นอีกบัญชีหนึ่ง iPad เป็นอีกบัญชีหนึ่ง แชทมาหน่อยทุกคน เอ้ยเดี๋ยวผมปิดช่องแชทก่อน ปิดแชท โอ้ยคนดู21คนเลยเหรอ เฮ้ย เดี๋ยว reset YouTube ใหม่ก่อน ฮัลโหล อุ้ยสวัสดีคนดูทั้ง16คนด้วยนะครับ สวัสดีคนดูทั้ง16คนด้วยนะครับ อุ้ยสวัสดีครับ ใครเนี่ย SAI SAI สวัสดีครับ อ่านว่าอะไรไม่รู้อ่านไม่ออกเลย <laughs> สวัสดีด้วยนะครับ อันนี้คือค่าตอบแทนนะ เข้ามานี่คือค่าตอบแทนนะครับ ชื่อ ซัน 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 อุ้ยซัน สวัสดีครับ โอ้โห คนเดือนละ9คน สวัสดีครับ นี่นะครับ ค่าตอบแทนชื่อนะครับ ชื่อ แอดได้นะ แอดได้ ชื่อนะครับ เป็นค่าตอบแทนนะ ค่าตอบแทน ไปเว้ย วันนี้เก็บ5วินนะครับ เก็บ5วิน ไป อุ้ยอุ้ยเกือบร่วง แอดได้ไหมอ๋อ แอดได้ครับ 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 นี่ครับ นี่ครับ ชื่อ สุสุหม่องจะสู้สู้อ่ะครับครับขอบคุณมากครับ นี่นะครับ แอดได้นะครับซัน เดี๋ยวตอนไลฟ์เสร็จพี่จะออกไปรับนะ ตอนไลฟ์เสร็จผมจะออกไปรับ อุ้ย ดีใจจังเลยที่ทุกคนเข้ามาดูไลฟ์ ดีใจจังเลย อยากแอดก็แอดได้นะครับ เดี๋ยวตอนไลฟ์เสร็จผมจะออกไปรับ นี่นะครับ ชื่อซัน โอ้โห อยู่ปะเนี่ย น้อง อุ้ย พี่ไม่ได้สักตัวเป็นหลอดหรอ ฮะ คือยังไง พี่ไม่ได้สักตัวเป็นหลอดหรอ คือยังไง พี่ยังไม่รู้เลย อุ๊ย จอจานหม่องจะ อะไรคือหม่องจะ สวัสดีคนดูที่เหลือด้วยนะครับ นี่นะครับ ชื่อค่าตอบแทนนะที่เข้ามา พี่ไม่ได้เล่นสเก็ตบอร์ดเหรอ อ๋อ ใช่ครับ ไม่ได้เล่นครับ แมปนี้สนุกกว่าตั้งเยอะ ไม่รู้อะ แล้วแต่ความคิด ผมชื่อ GTK123495 แอดได้ อ๋อครับ เดี๋ยวแคปหน้าจอ iPad ไปก่อน อ่ะ นี่ครับซัน นี่นะชื่อ พี่สามารถแอดได้นะครับ สามารถแอดได้นะ แอดได้นะครับ นี่ชื่อ DOPL เอ๊ะ มันเป็นศูนย์หรือว่า O อะ ไอเราเองก็ตั้งชื่อมั่วซะด้วยสิ ไป ไป เอา 5 วินนะครับ ปรับ โอ้ย นั่น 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 เอา เอา ไม่ชัด 555 ผมชื่อ OGHII อ๋อ ได้ครับ เดี๋ยวตอนไลฟ์เสร็จจะออกไปรับนะ ผมคิดว่าคงไลฟ์ได้แค่แป๊บเดียวแหละ คงไลฟ์ได้แค่แป๊บเดียว ไลฟ์มา 7 นาทีแล้วเนี่ย อุ๊ย ใจเย็น ใจเย็น นี่พวกน้องตื่นกันนานยังเนี่ยฮะ พี่ตื่นแบบ ผมตื่นตั้งแต่ช่วง 6 โมงเช้าเลยนะ สวัสดีคนที่เหลือด้วยนะครับ ค่าตอบแทนนะที่เข้ามาดูไลฟ์ นี่นะครับ ชื่อ แอดได้นะ 91% แล้วครับ 91% แล้ว อึ๊บ โอ๊ย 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 เมื่อกี้พิมพ์ผิด OGHAI อ๋อครับ แอดยัง แอดยัง แอดยังเราอะ โอเค วินที่ 1 แล้วครับ วินที่ 1 แล้ว อุ้ย ไลฟ์ได้แค่แป๊บเดียวชัวร์วันเนี้ย ผมตื่น 9 โมง เฮ้ย ยังไม่ถึง 9 โมงเลยนะ ยังไม่ถึง 9 โมงเลยนะ เฮ้ยน้อง เอาดี ยังไม่ถึง 9 โมงเลยนะ นี่แค่ 8 โมง 28 เอง สภาพตื่น 9 โมง ยังไม่ถึง 9 โมงเลย น้องหลอนอะไรเนี่ย เมื่อกี้วินที่ 1 แล้วนะครับ วินที่ 1 ไม่ใช่ป่าวะ แป๊บนึงนะ ดูใหม่ได้ไหม ลืมชื่อได้ครับได้ครับนี่นะ อุ๊ย เดี๋ยวผมกินน้ำก่อน ลืมดูแหมมีการลืมดูด้วย แอดได้นะครับทุกคน โอเคเมื่อกี้วินที่หนึ่งครับ จำไม่ได้ฮ่าฮ่าฮ่า <laughs> ขำขำขำ พี่ไปได้ยังไอ้ไซ SAI อะไรนั่นอะพี่ไปได้ยัง เป็นไงเราตั้งชื่อมั่ว เดี๋ยวตอนไลฟ์เสร็จผมจะออกไปรับนะครับ รับแอด ตอนนี้ผมแต่งตัวสะเท่เชียว หมายถึงในชีวิตจริงนะใส่เกงยีนด้วย อยากเห็นหน้าผมปะอยากเห็นหน้าผมปะ ไปได้ครับไป ไปเดินทางเข้าสู่วินที่สองแล้วครับ เดี๋ยววันพรุ่งนี้ผมว่าจะมาไลฟ์สดอีกนะ ช่วงปิดเทอมอาจจะไม่ได้ลงคลิปแต่จะไลฟ์สดนี่แหละ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย เออมีใครยังเล่นปลูกสวนอยู่ปะมีใครยังเล่น Grow a Garden อยู่ปะ พี่ครับจำผมได้ไหมอ๋อจำได้ครับจำได้ครับคนนี้บอกว่านั่นคือต้นองุ่นใน Grow a Garden อะใช่ปะ ผม add ไปแล้วอ๋อครับครับครับ เดี๋ยวตอนไลฟ์เสร็จจะออกไปรับนะครับ ดีใจจังเลยที่มีคนดูเข้ามาอุ๊ย โอเค ค่าตอบแทนที่พวกเองเข้ามานี่นะครับ อ้าวทำไมคนดูเหลือแค่คนเดียว โอ้ยนอ เอ้า ทำไมมันเด้งกลับ เอ้า เฮ้ยน้องอย่าเพิ่งหนีพี่ดิ น้องอย่าเพิ่งหนีพี่ดิโอ้โห น้องครับเล่นเกมทางน้อง ฮะ น้องครับเล่นเกมทางน้องโอ้ ผมไปโรงเรียนก่อนนะ อะ เอ็งยังไม่ปิดเทอมอีกเหรอ ฮะ เอาดี เอ็งยังไม่ปิดเทอมอีกเหรอ เฮ้ยน้อง เอ็งยังไม่ปิดเทอมอีกเหรอ ฮะ คนอื่นเขาปิดกันหมดแล้วนะ เอ็งยังไม่ปิดอีกเหรอ วันขอเล่นด้วย วันพรุ่งนี้ขอเล่นด้วยเหรอ แต่ตอนนี้ผมอยู่โลกสปริงอะดิ อุ๊ย โอ้ย ตอนนี้ผมอยู่โลกสปริงอะดิ อุ้ย แม่แบบแคปคัด คงไม่มีใครโทรมา อ๋อ พรุ่งนี้ขอเล่นด้วย ได้ครับ แต่เอ็งจะอยู่โลก 1 นะ เอ็งจะอยู่โลก 1 นะ แต่ตอนนี้พี่อยู่โลก 6 แล้ว เนี่ย พี่อยู่โลก 6 แล้วนี่นะ สามารถเทเลพอร์ตไปได้เลยโลก 6 แต่เอ็งจะอยู่โลก 1 นะ พี่อยู่เซิร์ฟวีตัวเองนะ อยากให้พี่แบกเปล่า โอ้โห เหมือนกับผมด้อยค่าน้องอะ วิธีเล่น 99 วิธีเล่น 99% ด้วยกันไหม คืออะไร เป็นแมปในเกม Roblox เหรอ โอ้ย แป๊บนึงนะ ในโทรศัพท์มันบอกว่ามีคนดู อ่านแชทใหม่ โอเค ปกติแล้ว ปกติแล้ว เฮ้ย ไป ยังไม่ทันไลฟ์ก็จะปิดไลฟ์แล้ว อันนี้เข้าสู่วินที่ 2 นะครับ คนที่เหลืออยากได้ชื่อไหมครับ นี่นะครับ คนที่เหลือนี่นะ ชื่อแอดได้นะครับ แอดได้ แอดได้นะครับ 14 ไลฟ์ 14 นาทีแล้ว พี่ครับ พี่ชอบเล่น 99 คืนให้พี่ พี่ครับ พี่ชอบเล่น 99 คืนไหมพี่ อาจจะหมายถึงแบบนี้หรือเปล่า อ๋อ ชอบครับ แต่ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เล่นแล้ว เออ วันพรุ่งนี้ ใครอยากไลฟ์สดเล่น 99 คืนกับผมเปล่า พรุ่งนี้ใครอยากไลฟ์สดกับผมเล่น 99 คืน อุ้ย อัสดา สีความ สวัสดีครับ อ่านชื่ออัสดา สีความหรือเปล่า อ่านผิดก็ขอโทษด้วยนะ เพลงพี่ เพลงพี่ เพลงพี่เล่นด้วย เล่นด้วย ผมอยากเล่น เดี๋ยววันพรุ่งนี้พี่ว่าพี่จะไลฟ์สดเล่นใน99คืนนะครับ มีใครยังเล่น Grow Garden อยู่ปะ ฮะ บอกพี่ที บอกผมหน่อย โอ้ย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  ผมเล่นด้วย อยากเล่นด้วยนี่ครับชื่อ นี่ครับชื่อ นี่ครับชื่อ add ได้นะครับ add ได้ add ได้ add ได้ ไม่รีบครับ ไม่รีบ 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 add ได้ครับ อย่าไปกี้ใครเชิญนะ แป๊บนึงนะ อ๋อ น้องชายผมเอง พี่ครับ พี่ผมชอบเล่นนะ แต่ผมไม่ชอบ ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ฮะ อ่ะ เอาใหม่นะ บุญเยี่ยมจำนงเพียร ผมเล่นด้วย อ๋อ นี่ครับ ชื่อครับ ชื่อ แอดได้นะครับ เสร็จแล้วครับ อ๋อ หมายถึงแอดเสร็จแล้วเหรอ แอดเสร็จแล้วเหรอ อุ้ยดีใจจังเลย คนดูเข้ามาพร้อมหน้าพร้อมตาแบบนี้ดีใจจังเลย ดีใจจังเลย ครับ อ๋อ ครับ อุ๊ยอุ๊ยโอ้ย ช่วงนี้น้องตะวันไม่ค่อยเข้ามาดูเลยอ่ะ โอ้ย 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 โอ้โห เกือบ ขอกำลังใจจากคนดูทุกๆคนหน่อยครับ โอเค วินที่ 2 แล้วครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ชื่อ แอดได้นะครับ แอดได้ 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 โอ้ย โอเค ตอนนี้มีใครบ้างอะที่จะไลฟ์สดเลยก็คืนกับผมวันพรุ่งนี้ มีใครบ้างอะ แต่ก็ระวังหน่อยนะ ผมอาจจะบิดก็ได้ อ้าว ผมอาจจะบิดก็ได้นะครับทุกคน ผมอาจจะบิดก็ได้ แป๊บนึงนะทุกคน เน็ตหลุด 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 เออ ไหนๆก็ไหนๆละ ขอกด leave ก่อน กด leave ก่อนเลย โอ้ แล้วเน็ตก็แหลก ไหนๆก็ออกมาละ งั้น add เลยนะครับ รับ add เลยนะ นี่ใครเอ่ยเนี่ย โอเค รับ add แล้วนะครับ รับ add แล้วนะครับ ฮัลโหล อยู่เปล่าทุกคน แป๊บนึงนะ บุญประคอง ไฮ ไฮ อันแน่ไม่เนียนนะครับ อย่าคิดว่าพี่ไม่รู้ว่าเป็นคนไทย เพราะชื่อมันก็บ่งบอกอยู่ โอเค คราวนี้ผมจะเร่งรีบเลยนะครับ เพราะว่าผมจะออกไปข้างนอกละ ฮ่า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  ขำ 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 โอเค เมื่อกี้วินที่ 2 เนาะ ขาดอีก 2 วินนะครับ ไลฟ์มา 19 นาทีแล้ว ต้องรีบๆนะครับผม อุ้ย มีคนกดหัวใจมาด้วย คนที่กดหัวใจขอบคุณนะครับ ซัน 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 แอดยังเองอะ ซัน แอดยัง เมื่อกี้ออกไปรับแอดอยู่ โอ้โห โอเค งั้นไว้ตอนผมไลฟ์เสร็จแล้วกันละนิด โอ้ย ผมยังไม่ปิดเทอม ผมอยู่โรงเรียนพม่า ผมเป็นคนไทยใหญ่ ฮะ นี่อยู่พม่าเหรอ เอาดีน้อง ผมยังไม่ปิดเทอม ผมอยู่โรงเรียนพม่า โอ้โห เอาดีน้อง เอ็งอยู่พม่าเหรอ หุย แต่ก็ดีกว่าอยู่เขมรแล้วกัน <laughs> แต่ก็ดีกว่าอยู่กัมพูชาแล้วกัน เขมร เอาดีน้อง เอ็งอยู่พม่าเหรอ แบบนี้เอ็งก็ตึงเกิน อยู่พม่า เอา ผมพูดจริง ผมไม่ได้ล้อเล่น ผมอยู่โรงเรียนพม่า แต่ผมเป็นคนไทยใหญ่อยู่ในเมืองเชียงตุง เชด แล้วเองไปทำอะไรที่พม่าน่ะ ไปทำอะไรที่พม่า ไปทำอะไรที่พม่าน่ะ เดี๋ยว ผมคิดว่ามันน่าจะย้อนกลับมา เพราะฉะนั้นผมคงต้องแบบ งั้นคราวนี้เอาวินที่สองแล้วกัน คราวนี้เข้าสู่วินที่สาม เชียงตุง เชด ไปอยู่พม่านานแค่ไหนแล้วนะฮะ แล้วคุยกับเขารู้เรื่องปะนะ คุยกับคนพม่ารู้เรื่องปะนะฮะ แล้วคุยกับคนพม่ารู้เรื่องปะนะ คนเมียนมา แต่ก็ดีกว่าอยู่เขมรนะกัน <laughs> พี่ไม่เล่น Blox Fruits หรอ อ๋อ เล่นครับ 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 เออ ทุกคนลองไปดูคลิปล่าสุดที่ผมลงดิ ผมลงเป็นแบบฟาร์มมาร์ทผลกราวิตี้อ่ะ นั่นแหละ ผมว่าจะทำเป็น EP 2 8 ปี โอ้โห อยู่พม่า 8 ปี เอาดีน้อง เอาดี เอาดีน้อง เอาดีน้อง เอ็งอยู่พม่า 8 ปีจริงเหรอ แบบนั้นก็ตึงเกิน ได้ไปอยู่ต่างประเทศ อยู่พม่า โอ้โห จริงครับ อุ้ย เออ เห็นบอกว่าพม่ามีสงครามกลางเมืองนี่ ใช่ปะ <laughs> พม่ามีสงครามกลางเมืองนี่ ตั้งแต่เกิด แปลว่าเอ็งอยู่พม่าตั้งแต่เกิดเลยเหรอ เอ็งอยู่พม่าตั้งแต่เกิดเลยเหรอน้อง เอ้ย คราวนี้ผมจะไม่ทะเลถลายละ ไม่ทะเลถลายละ โอ้ย แล้วนี่ก็ร่วงจังเลย เฮ้ย ผมขอเก็บแค่ 3 วินได้ปะ ขอเก็บแค่ 3 วินได้ปะ ตอนนี้มีคนวีนละ มีคนวีนละ ที่บ้านผมน่ะ เขาวีนละ เฮ้ยน้องน้อง งั้นแค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวพี่จะเข้าเส้นชัยนี้ก็พอละ ตอนนี้ผมต้องรีบไปข้างนอกละ โอ้ย ถ่วงเวลากูหรือไง งั้นพี่ขอแค่3วินนะครับ โอ้ย ตอนนี้มีคนวีนแล้วเนี่ย โอเค งั้นแค่นี้นะ ตอนนี้เขาเปิดประตูบ้านละ